โอ้ย น้ำข้างทางทุกคนเอ้ย ฝนตกแท้ตกว่าเมื่อคืนเนี่ยตกแห้งเลยแห้ง
ป๊าดน้ำห้วย
น้ำห้วยบ้านพังบ่รู้จักดิ โอ้โห
น้ำห้วยเตอร์
น้ำลาย ผู้ เฮ็ดเฮ็ดบ่ออกบ่วะ
จากเอาลงไปส่องมึง
ฮึฮึ
เอาไปเจาะมึงเห็ดไข่นี่
มันบ่มีดอก
นี่นี่นี่สิ
ผู้ เออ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  หาเลาะเบิ่งเห็ดไข่ว่าซั่น สบายดีเด้อทุกคนสบายดีตอนเช้าๆ
นี่เลยเหรอ
มันบ่ออก
มันไม่ออก
มันต้องให้ละตุ๋ยมาหา
สบายดีพี่น้อง
ถ้าละตุ๋ยมาหานะเห็นโลด
เนาะ เห็ดไข่นี่นี่มันได้มื้อน่ะสองดอกพี่น้องก็เลยอยากอยากไปเจาะเบิ่งหาว่ามันออก
สองดอกบักใหญ่อ้าวเห็ดโป๊ะเห็ดโป๊ะ นี่ เห็ดขี้กระดัก
อืม จะไปส่องมึงดูมองละส่อง
อืม
นี่จะย่างไปนี่เดี๋ยวก็จิถ่ายให้
อืม
นี่จะก็ย่างเลาะห้องอ้อมเลย
ห่วยเจ้าก็ลงนะแม่สั้น
อ้าวก็สิไป
เออ
เนาะพี่น้อง พาเลาะหาเห็ดนี่ เออหาว่า มันอยู่แถวกอไผ่ ฮะ โทรมาถามว่าสิออกนาอยู่บ่ คันออกนาก็สิได้ เฮ้อเบิ่งให้หน้าเฮ้อ เป็นตามีอยู่บ่ล่ะพี่น้อง หรือว่า คันมีก็คือสิบ่ยังเขาเจ้าดอก เพราะว่ามันแคมทาง เทื่อว่าเนาะเทื่อว่าบ่มีผู้ใดส่องหั้นนะ เออ หากคือสิคือหอมๆอยู่เดะ นี่แถวนี้มันเคยออก เห็ดไข่มันเคยออกป๊าดน้ำห้วย น้ำห้วยหลายเติบเด้อทุกคนฝนตกแรงเมื่อคืนนี้ อุ้ย มาหาตึกสะดุ้งบ่ หาหว่านแหก็บ่ได้ดอกพี่น้อง ถึกสลาม อิหยัง น้ำนะ เออมันก็ขึ้นมันก็ลงไปซั้นแหละ มันบ่ลงดอกบ่แม่นยามมันลงมันมีแต่สิขึ้น โอ้ ว้ามันคือยุงมาถึงอยู่
ไส
มันบอนอยู่ฝั่งน้อย
ปลามันขึ้นบ่ได้แม่นปลาลง ปลามันเล่นหน้าน้ำ
ไม่ได้จะดูของสูงบน โอ้ น้ำไหลลงรัวๆ มีแต่ขึ้นจ้าบ่มีลงจ้า
ลุกยาก
ฮะ
ลุกยาก
ลงหญ้า ไป
ไม่ไปอยู่เหือนอยู่
อยู่เราสิไปไส สิพาเลาะพี่น้อง เลาะทุ่งเลาะท่า บ้านนาหว้า
มึงเนี่ยนะ อ้าปากทรงระเบิดเนาะ
ปลาเริ่มสิขึ้น ฝนตกแรงพี่น้องเมื่อคืนนี้ เบิ่งไร่นาละเตย ล้น เอาดีๆ ขับดีๆ พู้ น้ำหลายเฮ้ย เจ้าอย่าเข้าแคมมันก็มันมื่นได้ ปานนั้นน่ะมันมื่นแล่นโลดได้
มึงก็ลงเหอะนะเฮ้ย
โอ้โห เจ้าก็ไปตามเขาเจ้าไปนี่
เออไปไปไปลง
น้ำล้นคันบิบิ ของอัน คันพ่อใหญ่หนวกนี่ถือว่า สูงเติบนะพี่น้องแต่ว่าน้ำล้น ถือว่าโหบ่ธรรมดาฝนตกเมื่อคืนนี้ เดี๋ยวเราตอนแลงจั่งสิออกไปจอบเบิ่งนาเราเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้ออกมาสองมื้อสามมื้อ <laughs> ปลูกบักถั่วลาว ไป ฮอดเรือนแม่นางแล้วพี่น้องแม่นางยังบ่ตื่นอยู่ ฮะ เออมันกินอยู่ข้างหน้า ไปปลุกแล้วไหม ทันได้ลุกดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งคนแล้วนี่
ตุ้ย ตุ้ย อืม เร็วเร็วเร็วเห็ดโป้ลุก ลุกไวไว
เออบาทหนึ่ง เออบาทหนึ่งนี่จักหูเมื่อหรือยัง หูเมื่อแล้ว หูเมื่อแล้วนี่ นั่นดิ เออ
ป้านำข้างหน้าเจ้าหาดเป็นแถวอยู่ไปไปอัดน้ำพอได้นอก
เบิ่งมันล้นพอแห้งเลยแม่นางคันหน้าเจ้านั่น เออแห้งคือกันนั่นแหละ
กูได้ฝนตกกับมือ
บ่ฮู้เมื่อฝนตก
มีหูเหมือก็ตกมันตกตอนตีสองตีสามไปจากมา
มงนั่นแหละเที่ยงคืน
ข้อยฮู้เมื่อแต่ว่าฝนน่ะจากจากอยู่
อนามัยที่กันไอเรือนดูกันนี่
อันนี้ถ้าเขาบ่เอาไปวันนี้
ตายิงแขวอยู่นี่แหละ <laughs> นั่นพี่น้อง เขาเจ้าว่าเฮ็ดตาบออกได้ มาเด้อบ่สุกมาเด้อบ่สุก ฮะ เออ โอ้ยการละนะคะ ไม่ได้ได้ยี อันนี้มาสูบไม่นะกินพี่น้องโอ้ยอันนี้บอกกินกระย่าง เจ้าขีน
อยากกินแค่มัน
อืมไม่มี นี่เลย ออกแล้วมาโลด มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้า กินแล้วหลังเขาไปหาเลาะเบิ่งหาว่าได้เทส เนาะ ครับ
โอ้ยแจ่วเลย
อะไรหรือ
ตัวจำบ่แจ่ว
จากเด้ กินแล้วมีจ้ำค่ะ น้องกินมันยังมันยังจะคือแล้วยา
อื ม
กินฝาบอก
เก็บแต่เฮิงมันได้
หวานอยู่ไหม
มันแต่มันคือเด้อ
มีได้จะทอดจะโทษแล้วจะไปเอา
อืมเอาละเอาไปนะเพราะว่า กินโลด
มาสิบแบบโทษมาขอ
ยามได้สิได้กินคะ เขาให้กับว่าเฮ็ดออกเลยนะ
เฮ้ยเฮ็ดพอถามกันที่ก็เลยยาก
แผ่นละ แกงหน่อไม้บ่สุก ยังเรือลงมากินอยู่พี่น้อง
เอามากินดิ
น้ำ
หืม
ไปห้าไว้แหละให้มันแห้งแดดมันช่วยจังไปเอา
อืม
เฮ็ดนะ
อืมก็แล้วมันสิแห้งก็ย่านแต่มันทื่นลงมาอีก
เป็นได้ปนกบมันแซ่บยุก กบกาคือได้ปนแล้วกบน้อยปีนี้มันใหญ่ไว้ปะนะบอก
อืมอันนั้นเรายังอันเอามาป่นนะ
ปนข้างนางบอก
ครับ ลงไปรอเบิ่งอัน
สวัสดีจ้าไม่ได้กินข้าวเด้อจ้า
ลงไปรอเบิ่งน้ำหน้าพะว่าไล่ปุ๊บกบขึ้นไปป่นก่อนแล้วก็
อืม นี่
อืม
เห็นไหม
ทำไมคือ
คือได้ได้แต่มันสั่นกอดออยู่
อืม
คนหนึ่งบอกมั่มบ่ อ้ว
กินเป็ด ทำไมส่งตามพันปีแซ่บนักหลาย
นี่งัวปิ่น
งัวปิ่นจะมากินไปคือเป็ดแท้ บอก
หืม
ค่อยอุ่น
เดี๋ยวนะคนกบ คนกบคนคันคักทางใน
พออยากอยู่ก่อนย่าน ย่านเราไม่สม
มันจะเป็นยังไงมาส่ง
ลองมึงเนาะ
เปิดให้กินตับมันเลยเป็นยัง
ข้าวมาต้มอยู่
ต้มยัง
หรือว่าข้าวดองข้าวกินรสบ่
อย่างเงี้ย
อืม
กับป่นต้มใช่ไหมมันสมต้มกบเลย
บ่ยันว่าอันดองแล้วมา
นะ ต้องเอาใช้ก็นี่ผมว่าตำรนดองตำรส เป็นแม่ปลาเค็งพลังงมของเจ้าวันตัวนี้
มันข้าวแบบมาทำเลยละ
อืม
มันเข้าก็ได้เดือนเดียวเหรอ
พลังงมของเจ้าเลย
ก็เห็นปลาเข็งน้อยเบิ่นบืนขึ้นในนั้นท่อน้ำโอ้ยอยากอาจจะดุงมาตึกเด้ ท่อน้ำเนื้อเทียงนั้น
ก่อนฮอด
อยู่ขัวอันเด้
ก่อนฮอดหน้าจ้ะ
เลยโขดมาหน่อยนึงน่ะ น้ำมันล้นให้ล้นขั้นก็ลง ปลาเข็งน้อยดีรุดๆอยู่
งานนี้มันกำลังขึ้น
ข้าวป้ามันก็ขอให้มันมาเด้อ
เออที่เขาจะให้เจ้าก็โยนแบบเขาจะให้เอา
อืม
เราจะมาให้เอาอีกที
แต่เราบอกว่าเฮ็ดออกเลย เฮ็ดยังละออก
ได้หรอวะ
แม่นบอก
อืมเราให้ตักเอาอีกที
อืม ไปจ้ะ
เข้าไปแซ่โพนสะทุนนะมีรถตาตาไปนะ
ไปทางไหน
ไปทางเจ้าผม
จะเห็นหมดอ่ะ
อืมจีนี่
มันก็คือบ่พ่อจ้ะ
อืม ทางรถปาดปาดปาดไป
ไปไปใช้
จะลงเอาข้าว
จะลงเอาข่าว
เอาของไปเอาเขาแล้วของเราเห็นวันนี้นะ
อืมจะบริยินบทเสียงรถมันดังนะ
ไม่ได้เข้าไปทางที่แบบ
อืม
ไม่สังเกตเบิ่ง
มันไปกับไป
อาบน้ำเลย
อะไรไม่ง่ายเจ้านะ
บริสัมพันธ์
อืม
ไปดำน้ำจ้ะ
ก็ได้ยินเสียงอันรถ
ผ่านมันจะห้าวม้ามันดำนา
มีเหม็นผู้หนึ่งนี่นั่น
เออ
พ่อกับบ่จื้อแล้วไม่รู้ผู้หญิงนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวรับปากบอก
จาก
น่าจะแม่น
เคยไปพอน้ำกันด้วย
เคย
รับปากบอก
เกี่ยวก่อนนะแล้ว
แม่นยังเฮ้ยเฮ้ยจำ
หึ
มันมันเฮ้ยจำเลยแม่นด้วย
ก็ยังตรงนี้
ตามมันเฮ้ย เขาสอนกันไปซื้อยังไง
ไม่ได้สังเกตเบิ่ง ไม่ได้ว่ามัน ได้ยินแต่เสียงรถแล้วก็ไป
อืม
แม่นบ่
พอไปได้สอบมาแล้วไปจ้ะ
แม่นพูดบ่
ต้นทาง อืม
จะสู้นั่นแล้ว
เลือดทอดังบ่
อืม
อืม
รถโทรดังปัดปัด
มันไม่พูด
<laughs> สิบ่แม่นจังใด
ข้อยก็บ่เห็นจ้ะ
อืม
อ๋อคือลงมาข้างล่างมัน
อืมจะอยู่เฮือนพุ่น โอ้ยเอื้อมเลย
เมื่อคืนเจนเฮือดหรอ
จักมันบ่เห็นนั่นก็ได้
น้ำ ไปเป็น
ก็ไม่เบิ่งเขาก็เบิ่งในนี้แล้วเขาก็
โอ้ยพยายามไปหามาหือครอบ ถ้ามาหือครอบเขาก็เอารถคันนี้ผมจะมาได้มั้ง
ไปหาเห็ด
ซ้อนสองซ้อนสาม
อืม
สองคัน
คนเดียว
อืม เล็กน้อยมันบอก
อืม
ไปดำนากันเนี่ย
มันจะมีหน่อยจะได้ทุน ยังไม่ไปดำนากับพี่มานั่น ยังไม่ไปดำนาที่พันนั่น มันคอยว่า
อืม
บางทีมันไปหาเฮ็ดมันบางทีเดี๋ยวรถไปแล้ว รถเก่าไป
มัน
ยังไม่ไปดำนากับพี่พัน
ยังบ่เหลือบ่
มันไม่หนัก หาน้ำ
ถ้ากับเมื่อคืนนี่ฝนตกสะใจขนาด
อืมสองชั่วโมงก็บริจา
เดี๋ยววันศุกร์ก็จะว่าได้ดำนาต่อไปแล้ว
พูดมา
น้ำมาลาเนาะ
อืม
พักมือเมื่อละเล่าแล้วก็เมื่อ
เอาห้องมือเมื่อไหร่เนาะเราลาดมู่ล่ะ
อืมแล้วงัดมือไปเลย
อืม ก็ต้องไปคือเก่า
ว่าแล้วเราก็มาเฮิงเนี่ย
ว่าสิชวนเพิ่นมาหาเฮ็ดพี่น้องว่าฝนตกอันนี้เพิ่นสิมาอยู่บ่เด้
มันไม่ติดกับนี้มัน มันนัดมูแล้ว ว่า บ้านเนี่ย
อยู่สารวันจักใบแล้ว
อืมน้ำมันสดโอ้ยค่ะ
น้ำมันส้ม
ค่ะ
น้ำมันส้ม นั่น
แซ่บเนาะ ป่นกบหน่อยจะน้ำมันสม
แม่งไม่เยอะ
อืมกินข้าวไล่เลยขอมัน
ก็ขอยแม่ก็เฮ็ดได้หน่อไม้ส้ม แต่ขายเพิ่นเป็นกระเพาะเพิ่นบ่เฮ็ด
เจ้าคือบ่เฮ็ดอ่ะ
ตั้งกินแค่ได้กินแต่ว่ากินกันนะ
ไปโทรถามสองเท่านั่นบ่
จังวะ
เดี๋ยวจะไปนำ หาคลิปเข้าป่า
เอาเลยพี่น้องเอ้ยคลิปนี้กะ เก็บภาพบรรยากาศกินข้าวเช้าไว้ส่ำนี้ก่อนละกันพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวทุกคนเฮาสิเลาะป่า
สบายดีเด้อจ้าสวัสดีจ้า
ได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออก เขาเจ้าเอิ้นบอกละตุ๋ยอยู่ ห้ามบ่ได้นะเฮ้ยเนาะ